สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามา รับชม ลูกไม้นะคะทุกคน เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ ที่ดูแลกันมาตั้งแต่เป็นเมล็ดอยู่เลยนะคะ แม่อุ้มฝักเป็นมณีล้อมเพชรนะคะ แล้วก็เกสรก็ได้เกสรของหยกจักรพรรดิ ก็คือพ่อเขียวแม่แดงนะคะ ลูกๆก็ มีทั้งเขียวทั้งแดงทั้งด่างทั้งจุดทั้งอะไรสารพัดเลยค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ นี่ก็ด่างไม่มีแดงเลยนะคะ ต้นนี้ก็แดง คือทั้งหมดทุกต้นนี้นะคะก็เป็นฝักเดียวกันนะคะ มีฝักเดียว ก็ฝักไม่โตนะคะ ฝักไม่โตเท่าไหร่ ต้นนี้ขอบสีแดงนะคะ ขอบใบก็จะ เป็นเส้นแดงนะคะ ส่วนต้นนี้ก็กระดูกขาวชัดนะคะ ต้นสีเขียว ต้นนี้ก็ด่างๆ ลูกไม้เมล็ดนะคะ ก็คือ เขาก็จะเป็น ต้นเดียวในโลกนะคะ ต้นนี้ดูด่างเปอะๆนะคะ เอาไว้ดูตอนโตว่าจะสวยขนาดไหน ต้นนี้ก็ใบกลม ต้นนี้ก็ขอบใบก็มีเส้นแดงเหมือนกันนะคะ บางต้นก็ใบกลม บล็อกนะคะ เหมือนพ่อ บางต้นก็ ใบสี ใบออกแหลมนะคะ เป็นแนวใบไทยเหมือนแม่นะคะ นี่ต้นนี้ก็ทั้งด่างทั้งจุดนะคะ เอาไว้ลุ้น ตอนเขาโตอีกสักนิดนึงนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน เพิ่งย้ายลงกระถางสีได้ประมาณ 10 วันนะคะ ต้นนี้ก็ใบสวยนะคะ น่าจะ ทรงสวยเหมือนแม่ นี่ก็ด่างเปลือะๆนะคะ ต้นนี้ก็กระดูกขาว นี่ก็มีความเขียวแดงนะคะ ต้นนี้ใบกลม นี่ก็กระดูกขาวนะคะ ก็มี เต็มตู้หนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าปล่อยให้น้องโตนี่ สงสัยต้องเพิ่มตู้อีกนะคะ ไม่อย่างนั้นก็ต้องอยู่นอกตู้กันละค่ะ เป็นร้อยกว่าต้นนะคะ เดี๋ยวเราไปแอบดู ต้นโตๆกันบ้างนะคะ ไหนๆก็เข้ามาแล้ว บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ ตู้นี้ก็มี นี่ก็นารีสยามนะคะ บอนกาบนารีสยาม นี่ก็ต้นจอมชายชนนะคะ ต้นนี้มณีล้อมเพชรแผง นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ มณีล้อมเพชรแผลง ต้นนี้ก็อมรรัตนโกสินทร์นะคะ ใบใหม่นี่ สะดือสีทองเลยนะคะ ช่วงนี้แดดแรง นี่ก็ หนุมานนะคะ นี่ก็เจ้าสาว ป้ายสวยชัดๆเลยนะคะ เจ้าสาว บอนสีเจ้าสาว ต้นนี้ก็มณีล้อมเพชรนะคะ หน้าเดิมหน้าด่างสวย นี่ก็รัตนรุ่งโรจน์นะคะ ดู ใบหนึ่งเขาก็ขาวเลยนะคะ มีหน่ออยู่หน่อหนึ่ง ไม่กล้าแคะนะคะ เพราะว่าขาวมาทุกใบเลย เดี๋ยวจะลองเอาไปผ่าทำจำนวนนะคะ ต้นนี้ก็เมืองเกาะเกร็ดนะคะ ด่างสวย หนุมานประสานกาย นี่ก็อัปสรสวรรค์นะคะ บอนสี สาวสวยในตำนานนะคะ ก็คือ อดีตนางงาม ดูความด่างของเขานะคะ มณีล้อมเพชร ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ ชมแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะนำบอนสีต้นน่ารักน่ารักมาแบ่งปันเพื่อนๆ โปรดคอยติดตามรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ